พายโอ้ย พายที่หนึ่งเนี่ย คือชีวิตคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะ อืม มันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะมากให้คุณต้องตัดสินใจให้คุณต้องฟันฝ่า อืม หลายครั้งที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ที่เขามองเห็นหกดาบ อืม หรือคุณมาถามหาแฟนคุณเนี่ยเนาะ อืม เก้าดาบ เขาชอบเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสจริงจัง ดูเวลามีความรักแล้วคุณ คุณเป็นคนจริงจังนะ จริงจังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่จริงจัง จริงใจด้วยแบบไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ไม่ได้คบใครเล่นๆอะไรประมาณนั้น อืม มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ถ้ามีแฟนก็จะบอกว่ามี ถ้าโสดก็จะบอกว่าโสด ถ้ามีคนคุยก็จะบอกว่ามีคนคุยอยู่ อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจนเนาะ แต่ค่อนข้างซีเรียส ค่อนข้างคิดมาก วิตกกังวล แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเข้าถึงยากนะคะ Two of Swords มีการปิดกั้น มีกำแพง แล้วเขาก็ชอบตรงที่คุณรู้จักที่จะมีกำแพงนะคะ ไม่ใช่แบบปล่อยโล่งใครเข้ามาก็ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอาจจะชอบตรงนี้ของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือกองที่หนึ่งเนาะ มาดู เอ่อ เอ่อ อะไรดี เอ่อ ไพ่ Love Oracle จะบอกอะไร ความสัมพันธ์นี้มัน <coughs> คนที่เขาแอบชอบคุณเนี่ย แบบนึงนะคะ เอาหา Oracle ไม่เจอ คนที่เขาชอบคุณเนี่ย <coughs> แนวโน้มถ้าคุณ คุณกับเขาปะกันเนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้าคุณกับเขาปะกันจะเป็นยังไงคะ มันดีไหม เออ เป็นคนเก่าเหรอ คิวปิด ว้าว passion อะ เขาเนี่ยนะคะเป็นคุณเนี่ยมี passion กับเขามากนะคะ หมายถึงมีแรงดึงดูดนะคะ คุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี หรือคุณก็ไม่รู้หรอกนะคะ มันเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเขาดันเอิญแบบชอบคนที่เป็น energy แบบคุณนะ มันมี passion ดึงดูดเขาเข้ามามากเนี่ยเห็นไหม Cupid Arrow มาเลยนะคะ เหมือนโชคชะตานำพาให้คุณ เขาอาจจะหลงในรูปเขาเขาเห็นรูปคุณอาจจะเป็นรูปถ่ายโปรไฟล์ หรือรูปที่คุณแชร์ในสื่อออนไลน์โซเชียลเนี่ย เขาก็เลยอาจจะชอบนะคะ เออ แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่เขาแค่ชอบนะคะ เขาแค่ชอบ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตีอกชกลมว่าเขารักเรา ไม่ใช่ เพิ่งเป็นการเริ่มต้น เป็น เป็นการแอบชอบ เพราะเราถามในหัวข้อของคนแอบชอบเท่านั้นนะ เนี่ย Stop the pattern silent treatment abandonment โอ้โห นะคะ ภาษาอังกฤษ favor break up separation โอเค แต่ช่วงเนี้ยเขากับคุณเนี่ย อาจจะต้องเหมือนกับนี้ไง เหมือนกับ เหมือนหกดาบเนี่ยนะคะ มีความห่างไกล มีการต้องห่างกัน ถ้าคล้ายๆกับคนกองนี้คุณน่าจะดิวกันอยู่หรือมั้งนะคะ พบเจอทางสื่อออนไลน์อาจจะกำลังพูดคุยกันอยู่ก็ได้ แต่มันไม่มีไพ่พูดคุยหรอก เพียงแต่ว่าเคยคุยกัน เคยติดต่อสื่อสารมี passion ต่อกันนะ คุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเป็นใคร หรือคุณจะไม่รู้ก็ได้นะคะ กรณีนี้เนาะ เขาอาจจะแอบชอบแล้วคุณไม่รู้ เป็นคนไกลค่ะ ส่องจากพบเจอคุณจากที่ไกลจากมองคุณจากที่ไกลๆ แล้วก็พบเจอคุณจากสื่อออนไลน์นี่แหละนะคะ แล้วก็มีความเห็นไหมต้อง